ช่วงอร่อยโดนใจสไตล์ MINTANA
สวัสดีค่ะ ช่วงอร่อยโดนใจสไตล์ MINTANA เรามีเมนูอร่อยๆจากผลิตภัณฑ์ครีมเทียมตราบีวันมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะมาทำเครปชาเขียวไส้ถั่วแดงกันนะคะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาทำคัสตาร์ดชาเขียวกันก่อนนะคะ เริ่มจากใส่แป้งข้าวโพดลงในภาชนะสำหรับต้ม ตามด้วยน้ำตาลทราย วานิลาชนิดผง เกลือป่น และน้ำชาเขียวเข้มข้น คนส่วนผสมให้เข้ากัน เติมสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิล คนจนส่วนผสมข้นและเดือด ใส่ผลิตภัณฑ์ครีมเทียมตราบีวัน คนจนส่วนผสมเข้ากันดี เตรียมไว้ ขั้นตอนต่อไป เราจะมาทำแป้งเครปชาเขียวกันค่ะ เริ่มจากใส่แป้งสาลีทำขนมปังลงในที่ร่อน เติมวานิลาชนิดผง และเกลือป่น ร่อนผสมเข้าด้วยกัน ใส่น้ำตาล เคล้าผสมกับตัวแป้งให้เข้ากัน เตรียมไว้ ใส่ผลิตภัณฑ์ครีมเทียมตราบีวันลงในภาชนะ เติมน้ำชาเขียวเข้มข้น คนผสมด้วยตะกร้อมือให้เข้ากัน เติมไข่ไก่ ตามด้วยสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิล น้ำมันพืช และแป้งที่เตรียมไว้ คนผสมให้เข้ากัน กรองด้วยกระชอน นำเข้าตู้เย็นพักไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง หลังจากนั้นตักแป้งเครปลงตรงกลางเตาเครป ใช้ความร้อนประมาณ 175 องศาเซลเซียส ใช้ไม้ปาดเครปโดยหมุนเป็นวงกลม จนแป้งทั่วเตาดี ทาแป้งเครปด้วยเนยสดชนิดเค็มให้ทั่ว บีบคัสตาร์ดชาเขียว ใส่ถั่วแดงกวน ตกแต่งด้วยลูกชิด และเมล็ดข้าวโพดต้มสุก วางไอศครีม B1 พับแป้งเครปให้เป็นสามเหลี่ยม วางลงในกรวยกระดาษ บีบคัสตาร์ดชาเขียว เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ หากคุณผู้ชมอยากจะทำเมนูอร่อยโดนใจแบบนี้ ก็อย่าลืมหาผลิตภัณฑ์ครีมเทียมตรา B1 ติดบ้านไว้นะคะ เพราะนอกจากจะนำไปทำเครื่องดื่มแล้ว ยังสามารถนำมาทำขนมอร่อยๆได้อีกด้วยนะคะ สัปดาห์หน้า เมนูอร่อยโดนใจจะเป็นอะไรนั้น มาติดตามชมกันให้ได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ